ทหารนั้น ไม่ใช่จะมีหน้าที่ในการใช้ศาสตราวุธทำสงครามประการเดียว หากยังต้องปฏิบัติภารกิจด้านกิจการพลเรือน คือใช้ความรู้ ความคิด จิตวิทยา และความเฉลียวฉลาด ซึ่งอาจรวมเรียกได้ว่าอาวุธทางปัญญา เข้าปฏิบัติพัฒนาท้องถิ่นให้ประชาชนอยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย มีขวัญและกำลังใจที่จะสร้างความดี ความเจริญ ความมั่นคงให้แก่ตนเองและส่วนรวมอีกประการหนึ่งด้วย พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งของกองทัพไทย ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาประเทศ การส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งในสมัยพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เกิดวิกฤตข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความอดอยากยากจนและขาดแคลนสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ ทำให้เป็นจุดอ่อนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมุ่งโจมตีเพื่อเผยแพร่ลัทธิการปกครองอันเป็นภัยต่อแผ่นดินไทย จนทำให้ประชาชนในประเทศลุกขึ้นต่อสู้กันเอง ด้วยปัญหานี้ เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2505 พระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีจึงได้จัดตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นหน่วยงานหนึ่ง ใช้ชื่อว่ากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันการแทรกซึมบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา รวมทั้งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามที่ได้รับมอบหมาย ในขณะนั้นเองเมื่อวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2507 ได้มีการจัดตั้งหน่วยตามคำสั่งกรป.กลางโดยใช้ชื่อหน่วยว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 6 จังหวัดหนองคาย ตั้งฐานพัฒนาการเป็นครั้งแรกที่บ้านดอนย่านาง อำเภอพรเจริญ จังหวัดหนองคาย ต่อมาเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2518 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้าโจมตีและเผาทำลายที่ตั้งผู้บังคับหน่วยในขณะนั้นและเจ้าหน้าที่หลายนายเสียชีวิต กำลังพลที่เหลือมาขึ้นสมทบกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 7 จังหวัดอุดรธานี ณ ที่ตั้งฐานพัฒนาการ บ้านสูงเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 จัดตั้งหน่วยใหม่ตามคำสั่งกรป.กลาง โดยใช้นามหน่วยใหม่ว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ตั้งฐานพัฒนาการที่บ้านศูนย์กลาง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 เคลื่อนย้ายกำลังพลและเครื่องจักรกลไปปฏิบัติงานเฉพาะกิจโครงการน้ำพระทัยจากในหลวงหรืออีสานเขียวในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ตามคำสั่งกรป.กลางใช้นามหน่วยว่าหน่วยเฉพาะกิจ 07 ชัยภูมิ ต่อมาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2532 ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลและเครื่องจักรกลกลับมาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดหนองคายตามเดิม โดยใช้นามหน่วยว่าหน่วยเฉพาะกิจหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 210 หนองคาย ในวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2534 ได้จัดตั้งสำนักงานพัฒนาภาค 2 ขึ้น โดยมีคำสั่งให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 210 หนองคาย เป็นหน่วยขึ้นตรง พร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงนามหน่วยใหม่ว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ แต่เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆได้คลี่คลายลง ประกอบกับสภาวะโลกได้เปลี่ยนแปลงไป จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่เดิม ไปเน้นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น และในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 จึงได้แก้ไขนามหน่วยเป็น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา ดำเนินการงานประชาสัมพันธ์ การเสนอข่าวสาร และความรู้ความบันเทิงต่อประชาชน การรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ราษฎรและหน่วยทหาร สนับสนุนกิจกรรมของทหารเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตลอดจนปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 มีเขตพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนจำนวน 4 อำเภอ 20 ตำบล คือ อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อ และอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย การจัดส่วนราชการ ปัจจุบัน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ได้แบ่งส่วนราชการออกเป็น 4 ส่วนหลักได้แก่ กองบังคับการ หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต และหน่วยบริการสนับสนุน ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2555 ที่ผ่านมา มีดังนี้ งานสร้างเส้นทางคมนาคมจำนวน 4 เส้นทาง คือ ที่บ้านหม้อหมู่ 7 บ้านหม้อหมู่ 8 ตำบลบ้านหม้อ บ้านนาบงหมู่ 7 อำเภอศรีเชียงใหม่ และบ้านป่าสักใต้หมู่ 9 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้จำนวน 4 โครงการได้แก่ ขุดสระเก็บน้ำหนองนาทา ที่บ้านท่ากฐินหมู่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ขุดลอกคลองหนองนาทา ความยาว 1.7 กิโลเมตร ที่บ้านท่ากฐินหมู่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ขุดลอกแหล่งน้ำเดิม หน้าฝายห้วยเหีย ที่บ้านยางคำ หมู่ 6 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย งานขุดลอกแหล่งน้ำเดิม หนองทอง ที่บ้านป่าสักหมู่ 4 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชนจำนวน 5 โครงการ คือ มอบโคเนื้อลูกผสมให้กับราษฎรจำนวน 4 แห่ง จำนวน 23 ราย ที่บ้านท่ากฐินหมู่ 4 บ้านยางคำหมู่ 6 บ้านหม้อหมู่ 7 และบ้านหม้อหมู่ 8 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มอบอุปกรณ์โครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้กับกลุ่มราษฎรที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่บ้านหม้อหมู่ 7 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มอบอุปกรณ์ส่งเสริมการทำปลาส้มให้กับกลุ่มราษฎรทำปลาส้มที่บ้านหม้อหมู่ 7 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มอบอุปกรณ์ส่งเสริมการแปรรูปสับปะรดให้กับกลุ่มแปรรูปสับปะรดที่บ้านหม้อหมู่ 8 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และมอบอุปกรณ์หอกระจายข่าวชุมชนจำนวน 3 แห่ง คือที่บ้านหม้อหมู่ 1 บ้านป่าสักหมู่ 3 และบ้านหม้อหมู่ 7 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ส่งเสริมโครงการเกษตรผสมผสานให้กับกลุ่มราษฎรที่ยากจนจำนวน 19 ราย ในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย โดยเข้าไปดำเนินการขุดสระเก็บน้ำในไร่นา ให้กับราษฎรที่หน่วยเห็นว่ามีพื้นที่ทำกิน ขยันแต่ยากจน พร้อมส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อลูกผสม ส่งเสริมการปลูกไม้ผล การเลี้ยงปลา พาปลูกหญ้าแฝกริมขอบสระ ตามแนวทางพระราชดำริโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทางหน่วยเข้าไปดำเนินการและยึดถือในการปฏิบัติ ความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2556 งานสร้างเส้นทางคมนาคม มีจำนวน 2 โครงการคือ งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง จากบ้านนาบงหมู่ 7 ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อ ถึงบ้านดอนก่อหมู่ 3 ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ระยะทาง 2.725 กิโลเมตร และงานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง จากบ้านยางคำหมู่ 6 ตำบลบ้านหม้อ ถึงบ้านสะพานพุทธหมู่ 2 ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ระยะทาง 1.9 กิโลเมตร งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้จำนวน 5 โครงการ คือ ขุดลอกแหล่งน้ำเดิม ฝายห้วยยาง ที่บ้านยางคำ หมู่ 6 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ขุดลอกแหล่งน้ำเดิม หนองทอง ที่บ้านป่าสัก หมู่ 4 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านมาตรฐานน้ำบาดาลจำนวน1แห่ง ที่บ้านกองนาง หมู่ 11 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ติดตั้งระบบผลิตน้ำดื่มจากระบบประปาหมู่บ้านตามระบบกรองแบบ Reverse Osmosis และฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซน อัตราการผลิต 800 ลิตรต่อชั่วโมง ที่บ้านนาโบกหมู่ 7 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่บ้านหม้อหมู่ 2 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชน โดยได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับราษฎรจำนวน 2 โครงการ คือ โครงการส่งเสริมการผลิตอาหารโคขุนจำนวน 4 แห่ง สมาชิก 30 ราย โค 50 ตัว ที่บ้านเสียวหมู่ 7 ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่บ้านเดืออุดม หมู่ 13 ตำบลบ้านเดือ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ที่บ้านสังคมพัฒนาหมู่ 8 ตำบลศรีกาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย และที่บ้านหมากก่อง หมู่ 1 ตำบลบ้านเดือ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อลูกผสมจำนวน 2 กลุ่ม 17 ราย คือ ที่บ้านหงทอง หมู่ 5 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่บ้านสามขา หมู่ 6 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โครงการเกษตรผสมผสาน หน่วยได้เข้าไปดำเนินการประชาคมหมู่บ้าน เพื่อหากลุ่มราษฎรที่ขยันและยากจนจำนวน 17 รายของตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โดยเข้าดำเนินการขุดสระเก็บน้ำในไร่นา พร้อมส่งเสริมการเลี้ยงโคในรูปผสม ส่งเสริมการปลูกไม้ผล และส่งเสริมการเลี้ยงปลา พาปลูกหญ้าแฝก ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เราได้ยึดถือและนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ได้อยู่ดี มีสุข มีความพออยู่พอเพียง ตามความรู้และภูมิปัญญาที่มีอยู่ตลอดไป
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นสิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง